ตัวฉันคือคนไทยในหัวใจก็เป็นคนไทย จะอยู่แห่งหนใดในหัวใจไม่เคยลืมเลือน รอยยิ้มพิมพ์ใจคือสายใยที่ยังฝังเตือน จะกี่ปีกี่เดือนมิลืมเลือนว่าฉันเป็นใคร
สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ ปีนี้นะคะ โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย ปีที่ 14 นะคะ โดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ ก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราควรจะได้ทราบกันแล้วนะว่าทีมใดที่จะผ่านการคัดเลือกทั้งหมดนะคะ 10 ทีมจากทั้งหมดนะคะ 140 ทีม ซึ่งเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลย ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับทีมแรกนะคะ A 024 ค่ะ ทีมมดงาน โครงการร่วมใจช่วยต้นยางนา ประเด็นหมอต้นไม้นะคะ ทีมต่อไปนะคะ ทีมที่ 2 A 025 ทีมดารารักโลก โครงงานถังหมักรักโลกค่ะ ทีมต่อไปค่ะ ทีมที่ 3 นะคะ A 057 สาคู Amazing Plant โครงงานสาคูต้นไม้แห่งชีวิตค่ะ ต่อไปเลยค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ ทีม A060 โรงเรียนแม่พริกวิทยานะครับ โครงการมัคคนายกน้อย มัคคนายิกาน้อย ตามรอยศาสนพิธี ชุมชนแม่พริก ต่อมานะครับ A069 โรงเรียนท่าเฟืองวิทยา โครงการอิฐบล็อกเรืองแสงจากเปลือกหอยนางรม และลำดับต่อมานะครับ A093 BKW Ranger ขยะเปลี่ยนโลก โครงการการสร้างอิฐจากขยะพลาสติกเหลือใช้
และ4ทีมสุดท้ายที่จะแสดงความยินดีด้วยนะคะ คือทีม A098 สำนึกฮักบ้านเกิดอุตรดิตถ์โครงการส่งเสริมการอนุรักษ์เสน่ห์เสียงกลองปู่จา จังหวัดอุตรดิตถ์ถัดไปคือทีม A124 ค่ะ จระเข้น้อยเล็กกุล 171+1 โครงการ BCC Model ถัดไปคือ A129 ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ทีมเกษตรจอมพล โครงการชีวพันธุ์เพื่อเกษตรกร และสุดท้ายคือ A132 ค่ะ ทีมนักดนตรี โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยด้วยเพลงปลุกใจค่ะ และนั่นคือ 10 ทีมตามหมายเลขนะคะที่สมัคร
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆนะครับ ที่ได้รับคัดเลือกนะครับ ผ่านในรอบนี้นะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้น้องนะครับขับเคลื่อนโครงการนี้ให้เกิดอย่างเป็นรูปธรรมและเกิดประโยชน์กับ ชุมชนและก็ประเทศชาติต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ครอบครัวรักเมืองไทยของพวกเรานะคะ เติบโตขยายขึ้นทุกปี ก็อยากขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับ สนับสนุนนะคะจำนวน 10 ทีมในปีนี้ เราเท่ากับว่าจาก 14 ทีมคัด 1 ทีม 14 ทีมคัด 1 ทีมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ ตั้งใจนะคะ ในการทำให้งานของน้องๆที่น้องๆได้เสนอมาเนี่ย สำเร็จตามความมุ่งหมาย ส่วนทีมที่ ปีนี้นะคะอาจจะพลาดไป แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะ เรายังมีปีต่อไป มีปีต่อไป แล้วก็ยังมีโครงการอื่นๆ มีกิจกรรมอื่นๆอีกต่อไป ข้อสำคัญนะคะ อย่าท้อ เราต้องช่วยกันเดินต่อไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนสู้ๆต่อไปค่ะ
ยินดีนะคะยินดีด้วยความจริงใจสำหรับ 10 ทีม ต้องขอบคุณ ทีมงานเด็กๆนะคะที่เข้ามาขอบคุณผู้ปกครองขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ก็ทางกรรมการทุกคนเรา ชื่นชมมากแล้วก็ หวังว่าจะน้องๆทุกคนแม้กระทั่งทีมที่ ยังไม่ได้รับคัดเลือกในปีนี้นะคะก็อย่าเพิ่ง ท้อใจนะคะทุกท่านทำได้ดีเพียงแต่ว่าเรามีเงินที่จะให้ประมาณ10ทีมในปีนี้ก็ขอให้ทำให้มันเป็นจริงให้ได้ทำให้มันคุ้มค่าขยายวงออกไปแล้วก็สร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นให้ได้ ยินดีด้วยค่ะ
ในนามของตัวแทนของผู้ดำเนินโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่สมัครเข้ามาร่วมโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ 14 ในปีนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอต้อนรับน้องๆทุกๆคนเลยนะครับ เข้าเป็นครอบครัวจิตสำนึกรักเมืองไทยของเราครับ สำหรับในฐานะของผู้ดำเนินโครงการแล้วนะครับ แค่น้องๆสมัครเข้ามาเนี่ย เราก็ถือว่าน้องๆชนะกันทุกคนแล้วนะครับ เพราะว่าน้องๆก็ได้มีจิตสำนึกสาธารณะ อันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยมีความน่ารักและมีความอบอุ่นตลอดไปนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน บางคนอาจจะพลาดหวังไป ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆส่งผลงานเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราในปีต่อไป แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้ง 10 ทีมนะครับ ที่ได้รับรางวัล แล้วก็พี่ๆก็จะรอดูผลงานที่จะออกมาเป็นจริงในโอกาสต่อไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ น้องๆทุกโรงเรียนนะครับ ทีมงานของน้องๆทุกโรงเรียนที่สมัครเข้ามาร่วมโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยนะซึ่งผมได้สดับรับฟังมาอย่างต่อเนื่อง นะครับ ทุกโรงเรียนทุกทีมงานเนี่ยได้มีความตั้งใจมีจิตสำนึกเป็นที่น่าชื่นชม แล้วก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ที่โครงการของน้องๆเนี่ย ได้รับ พิจารณาได้รับคำแนะนำ นะครับจากคณะกรรมการอาจารย์ทุกท่านซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับ แล้วก็ได้ดูความเป็นไปได้ความคุ้มค่าความยั่งยืนของโครงการของน้องถึงแม้ว่า บางส่วนที่ไม่ได้รับการคัดเลือก ก็ถือว่าเป็น แรงบันดาลใจนะครับที่จะทำให้เรา พัฒนา ทีมงานของเราจิตสำนึกของเรายังคงอยู่ถึงแม้ไม่ได้คัดเลือกนั้นแต่ว่าน้องได้แสดงถึงจิตสำนึกจิตวิญญาณของความเป็นคนไทยครับเป็นอันนี้เป็นที่น่าชื่นชมและผมภาคภูมิใจที่ โครงการนี้เป็นโครงการที่ มีคุณค่าเป็นการปลุกจิตสำนึกปลุกความรักชาติรักแผ่นดินรักถิ่นฐานรักภูมิปัญญานะครับจุดประกายทำให้น้องๆทุกโรงเรียนทุกทีมงานที่ได้สร้างสรรค์และก็สร้างสรรค์งานมานะครับทุกท่านมีความตั้งใจดีอย่าเสียกำลังใจไม่ว่าเราจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลก็ตามแต่สิ่งที่น้องได้ทำนั้นทรงคุณค่ามีจิตวิญญาณของความเป็นไทยแสดงให้เห็นพวกเราให้เห็นได้เห็นแล้วเป็นที่ประจักษ์แล้วก็โครงการนี้ผมคิดว่าขอให้มีความต่อเนื่อง แล้วก็จะเป็นจุดที่ทำให้เพาะเมล็ดพันธุ์ของคนไทยที่จะต้องเติบโตไป ในอนาคตนะครับ ผมอยากเห็นน้องๆเยาวชนไทยเนี่ยมีความรักชาติรักแผ่นดินรักถิ่นฐานแล้วก็มีความภาคภูมิใจในประเทศของเรานะครับไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนนะครับเราถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันแล้วเราก็ขอให้โครงการต่างๆของน้องที่ได้รับการคัดเลือกนั้นไปงอกงามงอกเงยสร้างจิตสำนึกให้เกิดความรักเมืองไทยสิ่งต่างๆที่น้องคิดมานั้นเป็นสื่อกลางที่ จะทำให้คนในท้องถิ่นนั้น เกิดจิตสำนึกร่วมกันนะครับผมมีความรู้สึกว่า กิจกรรมเนี้ย มันเป็นโรงเรียนโรงใหญ่นะครับแล้วก็อาจารย์ทั้งทุกท่านที่ได้มาที่นาคอมเมนต์หรือให้คำแนะนำนั้นเหมือนได้สอนแนะนำแล้วก็จุดประกายนักเรียนทีมงานนะครับให้เขาเกิดความภาคภูมิใจรางวัลหรืองบประมาณที่ได้รับนั้นเป็นแค่เกียรติส่วนหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนั้นคือจิตสำนึกที่จะต้องติดอยู่ในตัวของน้องๆแล้วก็ทีมงานต่อไปในอนาคตก็ขอบคุณนะครับทั้งอาจารย์นะครับทุกท่านโดยเฉพาะอาจารย์ฉายนะครับซึ่งอยู่ต่างประเทศท่านก็เสียสละอดหลับอดนอนนะครับแล้วก็
ยินดีค่ะ
มี จิตวิญญาณที่อยากจะสอนน้องๆอยากจะถ่ายทอดอยากจะสอบถามแล้วก็แนะนำไปด้วยว่าเขาทำกิจกรรมโครงการเหล่านี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรควรจะทำอย่างไร นะครับ แล้วก็อาจารย์ดร.ก้านท่านก็ ให้ความสนใจอย่างดี นะครับความละเอียดรอบคอบทั้งหลายในเรื่องของการพิจารณาโครงการแล้วก็ให้คำแนะนำน้องที่นำโชคก็มี ความรู้ในเรื่องของด้านความมั่นคงสอดแทรกเรื่องต่างๆแนะนำน้องได้อย่างดีนะครับทั้ง3ท่านเนี่ยผมต้องกราบขอบพระคุณแทนในนามของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็ ทีมงานทุกท่าน รวมทั้งทีมงานของ สำนักงานเลขานุการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งเข้มแข็งแล้วก็ทำโครงการนี้ก็ขอให้ ทำต่อเนื่องไปนะครับน้องๆที่เข้ามา ก็ให้เป็นขอเป็นกำลังใจนะครับฝากไปถึงน้องๆทีมงาน ทุกโรงเรียนทุกท่านทุกโครงการที่เสนอเข้ามาในปีนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับการคัดเลือกนะครับเป็น10ทีมสุดท้ายส่วนน้องๆทีมอื่นก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วก็ขอให้เป็นเก็บความภาคภูมิใจไว้แล้วก็นำโครงการเหล่านี้นะที่เป็นโครงการดีๆทั้งสิ้นเลยผมดูแล้วเป็นโครงการที่สร้างแรงบันดาลใจได้หลายๆอย่างในทุกถิ่นฐานนะครับมีสิ่งดีๆที่เราบางเรื่องเราก็ยังไม่เคยรู้ได้รับทราบจากน้องๆนะครับก็ขอให้ทำให้เกิดความเป็นไปได้แล้วก็ใช้ งบประมาณที่ได้รับอย่างคุ้มค่านะครับแล้วก็ทำโครงการน้องๆให้สำเร็จมีความยั่งยืนนะครับต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณด้วยจากใจจากหัวใจนะครับครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับขอบคุณทุกท่านครับ
จิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่14ร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทยจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่14 เย่
ตัวฉันคือคนไทยในหัวใจก็เป็นคนไทย จะอยู่แห่งหนใดในหัวใจไม่เคยลืมเลือน รอยยิ้มพิมพ์ใจคือสายใยที่ยังฟังเตือน จะกี่ปีกี่เดือนมิลืมเลือนว่าฉันเป็นใคร